สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ บทที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง อุปกรณ์พื้นฐานคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ประกอบด้วยอุปกรณ์หลายชิ้นที่ทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการทำงานตามที่เราต้องการ อุปกรณ์เหล่านี้สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลัก คือ ฮาร์ดแวร์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบทางกายภาพที่จับต้องได้ และซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นชุดคำสั่งที่ควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราจะทำความรู้จักกับฮาร์ดแวร์ หรืออุปกรณ์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์กันค่ะ อุปกรณ์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์ ก็จะมี 1. หน่วยประมวลผลกลาง หรือ CPU ทำหน้าที่เป็นเหมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลต่างๆ ตามคำสั่งของโปรแกรม ยิ่งมีประสิทธิภาพสูง คอมพิวเตอร์ก็จะทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ CPU คือหัวใจหลักของคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ประมวลผลควบคุมการทำงานทั้งหมดของระบบ ประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนที่ 1 หน่วยควบคุม หน่วยนี้ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ทั้งหมด โดยรับคำสั่งจากโปรแกรม และสั่งงานไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ภายในคอมพิวเตอร์ เช่น การส่งข้อมูลระหว่างหน่วยความจำ CPU และการสั่งอุปกรณ์ Input Output 2. หน่วยความจำหลักหรือ RAM หน้าที่เป็นที่เก็บข้อมูลชั่วคราว ขณะที่คอมพิวเตอร์กำลังทำงาน เมื่อปิดเครื่องข้อมูลในแรมจะหายไป ยิ่งมีขนาดใหญ่คอมพิวเตอร์ก็จะทำงานได้หลายโปรแกรมพร้อมกันได้มากขึ้น และ ROM ROM คือหน่วยความจำที่เก็บข้อมูลถาวร และไม่สามารถแก้ไขได้ เช่น บอร์ดของคอมพิวเตอร์ และยังมีหน่วยความจำรองหรือ HDD อุปกรณ์เก็บข้อมูลที่ใช้จานหมุนแม่เหล็กสำหรับเก็บข้อมูลเป็นระยะยาว เช่น ไฟล์เอกสาร รูปภาพ วิดีโอ และโปรแกรมต่างๆ 3. หน่วยเก็บข้อมูล ฮาร์ดดิสก์ เก็บข้อมูลได้จำนวนมาก ราคาถูก แต่ความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลค่อนข้างช้า HDD Solid State Drive เก็บข้อมูลได้เร็วกว่า HDD แต่ราคาแพงกว่า HDD 4. เมนบอร์ด หน้าที่นะคะ เป็นแผงวงจรหลักที่เชื่อมต่อส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกัน 5. การ์ดแสดงผล หน้าที่ประมวลผลข้อมูลกราฟิก และแสดงผลออกมาบนหน้าจอ สำคัญสำหรับการเล่นเกม การตัดต่อวิดีโอ 6. อุปกรณ์อินพุต ก็จะมีคีย์บอร์ด ใช้สำหรับป้อนข้อมูล ตัวอักษร และตัวเลข เมาส์ ใช้สำหรับควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์บนหน้าจอ และยังมีสแกนเนอร์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสแกนเอกสาร ภาพ หรือภาพถ่าย และแปลงเป็นไฟล์ดิจิทัล เพื่อนำไปใช้งานในคอมพิวเตอร์ และยังมีไมโครโฟน ใช้ในการรับเสียงหรือบันทึกเสียงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อทำการประมวลผล เช่น การสนทนาผ่านโปรแกรมต่างๆ และ 7. อุปกรณ์เอาต์พุต ก็จะมีหน้าจอ แสดงผลข้อมูลที่คอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมา ลำโพง สร้างเสียง เครื่องพิมพ์ พิมพ์เอกสาร และยังมีโปรเจคเตอร์ โปรเจคเตอร์คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงภาพและวิดีโอบนจอใหญ่เหมาะสำหรับการประชุม หรือการนำเสนองาน สรุปอุปกรณ์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์นะคะ อุปกรณ์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์แต่ละชิ้นมีความสำคัญต่อการทำงานของคอมพิวเตอร์ การเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสม จะช่วยให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างดี เป็นยังไงกันบ้างคะ ในหน่วยที่ 3 เรื่องอุปกรณ์พื้นฐานคอมพิวเตอร์ อย่าลืมทบทวนเนื้อหานี้เพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น และลองทำแบบฝึกหัดเพื่อฝึกฝนดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าเนื้อหานี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ